สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเนาะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับเนาะ แนวนำเสนอนะครับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นผลไม้นะครับ อันนี้นะครับเป็นบักค้อนะครับเนี่ย บักค้อนะครับเนี่ย แก้ง่วงนะครับ บักค้อครับผม พี่ครับ ฮะ ครับ ลองเบิ่งครับ น้ำแตกจากเลยครับ น้ำลายก็แตกนำนะครับ เนี่ย นี่นะครับเนาะ นี่เลยครับ บักค้อนะครับ แจ่วกะปินะครับ เนี่ย แซ่บๆ เลยครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม ค้อนะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ย ง่วง นะครับผม สามในเลยครับ หายง่วงคักแน่วะเนี่ย กว่าจะนอนได้เว้ย อ่ะ อีก 3 เม็ดครับผม แซ่บๆ ช่วยสลอนให้ได้ปวดกราม โอ้ สุดท้ายพี่น้อง 3 เม็ด คักแล้วมื้อนี้ ลงคอไป 1 เม็ด หมดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ถ้วยบักใหญ่ หมดแอนแฟนครับผม แปนมินลิ้นเลย ส่ำนี้พี่น้องมื้อนี้นะครับ รีวิวนะครับ กินบักค้อนะครับ ผู้ใดบ่ทันลองก็ให้ไปลองนะครับ สิได้ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ ครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับ มีแนวกินดีๆนะครับ หรือเมนูแปลกๆนะครับ เมนูอีสานบ้านเฮานะครับ ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากไปติดตามในช่องยูทูบนำนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ